ผมย้ายมาจากพิมายครับ จากไอ้ก่อนถึงไทรงามอ่ะ
ตรงนั้นมันเป็นอะไรครับมันถึงได้ย้ายมา
มันเป็นทุ่งนาตอนนี้น้ำมันท่วม
น้ำท่วมเราส่งผลยังไงกับเป็ดเรา
มันไม่มีเหยื่อเลยครับมันท่วมเข่าในนาหมดเลย อย่างเป็ดนี่มันหากินเม็ดเข่าเลี่ยใช่ไหม
ครับ
เม็ดเข่าเลี่ยกินหอยกินปูอย่างเงี้ย ที่นี่ก็พอน้ำท่วมมันก็ ผลกระทบคือมัน กินอาหารไม่ถึงลอยอย่างเดียว
อืม
ทีนี้มันก็ไปตามน้ำหายมั่งงูเหลือมกินมั่ง
อืม
อยู่นั่นงูเหลือมกิน ทุบงูเหลือมไป 3-4 ตัวหมดแล้วมันเข้ามากินเป็ดในเรา
ครับแล้วก็ถ้าอาหารไม่เพียงพอแล้วมันก็ ไม่ไข่หรือยังไง
ครับไม่ไข่ครับมันอดแล้วก็ไม่ไข่เลยครับ
อืม
ไข่ผมขึ้นไปตั้ง13แผงแล้ว
อืม
พอน้ำท่วมมาที่นี่ไม่มีเหยื่อผมค้นเข้าบ้านไป3 วัน 3 วัน พอพายุเปิดผมค้นออก เข็นออกมาเนี่ย
อาหารเนาะ
ครับใช่ลดต้นทุนค่าอาหาร ถ้าเราไปขุน นี่ก็ช่วงมันไข่ก็ดีเพราะช่วงมันไม่ไข่ก็มี
อืม
ถ้าช่วงมันไม่ไข่มันก็กินทุนเรา
ครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้าเกี่ยวข้าวอย่างนี้มันก็ดีหน่อยเรา
ครับครับครับแต่ถ้าอย่างนี้เป็ดมันจะอิ่มครับเนี่ยเวลาอิ่มเขาก็จะนอน
เราก็ต้องย้ายที่ไปหาตรงที่น้ำท่วม
ครับก็ต้องย้ายที่เพราะนี่เรานอนการอยู่การกินกันอย่างนี้เราฝนตกก็ลำบาก จะดีก็คือหน้า หนาวเนี่ย ดีหน่อยเพราะเราที่รับที่นอนเรามันก็แห้งเนาะ
อืม
อันนี้ก็แค่ ย้ายมาจากพิมายเว้ยน้ำท่วม ตะคงตะขาบงู
อืม
เป็นอย่างล้อมอย่างเงี้ย ล้อมอย่างเงี้ย ถ้าปีหน้าเนี่ยถ้าผมล้อมได้หลายวันนะปีหน้าเนี่ยข้าวตรงนี้จะงามเลย
อืมครับ
แล้วจะเป็นวงกลมรูปเล้าผมเลย
อืม
<laughs> ข้าวตรงข้าว
ครับครับก็คือชาวนาก็เข้าใจเราไปเลี้ยงก็ไม่ได้สร้างความเสียหาย
ครับชาวนาเขาเข้าใจเขาไม่ได้ว่า
ครับ
เขาเข้าใจคือวิถีชีวิตของคนอีสานเราก็เข้าใจกันหมด
ครับ
หรือผับมันไม่ได้สร้างความเสียหายครับมันไปกินข้าวเลี่ย ไปกินข้าวเลี่ยกินพวกหอยพวกปู ใจเพราะว่าเป็ดมันไม่ใช่สัตว์ที่จะว่าถ้าเป็นวัวตัวใหญ่ๆมันยังไปย่ำหัวคะนาเขาพังเนาะอันนี้มัน